แฟนมีตของเราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวซ้อมหนักสุดๆ
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็ไปซ้อมต่อ
อ่าเอา ใช่เสร็จอันนี้คือเราวิ่งต่อนะ
<laughs> เดี๋ยววิ่งต่อ
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน
มันมีความพิเศษยังไงบ้างที่เราต้องทุ่มเทซ้อมขนาดนี้
ความพิเศษมันมีอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเป็นครั้งแรกของ Pit Babe ทั้ง 12 คนด้วย แล้วก็พวกเราตั้งใจมากนะครับ กับการมีแฟนมีตครั้งแรกนะครับ ที่ Bangkok นะครับที่กรุงเทพ
Bangkok ก่อน Bangkok แล้วเราค่อยแบบเอเชีย
ถูกต้อง
แต่ Bangkok เนี่ยเราก็ซ้อมแบบเต็มที่เรียกได้ว่า
ใช่
คุ้มค่า ทุกคนต้องคุ้มค่า
ถูกต้องเพราะว่าเรามีoriginal soundtrack อยู่ด้วยเพลงของเราทั้ง 9 เพลงนะครับพร้อมที่จะโชว์ในงานแฟนมีตนะครับ
ใช่มี 9เพลง
แฟนมีตเนี่ยนอกจากเพลงมันมีอะไรอีก มันต้องมีอะไรอีก
มัน
ก็
มีความม่วนจอยของพวกเราแค่นี้ก็คุ้มแล้วแหละผมว่าเออ
ทุกคนอาจจะได้เห็นในโซเชียลต่างๆ ว่าความม่วนจอยของพวกเราคืออะไรนะครับ
อ่า
อาจจะมีในโชว์
เรียกได้ว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ในงานนะ
เซอร์ไพรส์นั้นคืออะไรแนวไหน spoil หน่อยเซ
ก็ดูตามโซเชียลก็รู้แล้ว
อาจจะ มีหลากหลายนะมีทั้งแบบ
มีหลากหลายแน่นอน
ไอแบบที่ทุกคนคาดคิดก็คงมี
ก็คงมี
อยู่แล้ว บางอันที่ไม่คาดคิดก็อาจจะมี
เราได้ทำอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยทำไหม
แปลกๆใน
แปลกๆ
เอาจริงแค่การมีแฟนมีตนี่ก็แปลกสำหรับผมแล้ว
ใช่
มันเป็นครั้งแรกทุกอย่างสำหรับผม
<laughs> เอา
ก็
จริงๆนะ มันแปลกใหม่ตรงที่ว่า choreograph ใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่เหมือนทุกคนอาจจะเคยเห็นเป็นแบบ
ใช่
เวอร์ชั่นที่เคยโชว์ไปบ้างแล้วแต่รอบนี้คือเราเหมือน
ถูกต้อง
choreograph ใหม่หมด แล้วก็พยายามทำ
ทำโชว์
ท่าเต้นทำโชว์ให้
ให้แฟนๆให้ทุกอย่างมันดู
ออกมา ถูกใจ
fresh มันดูใหม่สำหรับทุกคน
ใช่ดูใหม่กับทุกคนครับ
ใช่ เย้อะไร
มันต้องแบบจับปูใส่กระด้งไหม
จับปูใส่กระด้งไหม
มันจับอยู่แล้วแบบนั้นนะจับปูใส่ก็ได้ตลอดนะ
คนทั้ง 12 คนพี่คิดว่าแต่ละคนมีสไตล์
ค่อนข้างจะมี character แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ใครที่ซนสุดใครที่แบบโอ้โห
ใช่
โซนสุดจริงๆโซนทุกคนผมว่า
ที่สุด
ด้านไหนมันต้องคนละด้านแล้วกัน
แล้วแต่วาระโอกาส
ตัวป่วนที่แบบโหเรากำลังซ้อมกันแล้วแบบเฮ้ยไอ้เจ้านี่นี่แหละ
ทุกคนผมว่าทุกคนแล้วแต่จังหวะอย่าเผลอแล้วกันเอาอย่างงี้อย่าเผลอ
<laughs> จริง เออใครเผลอโดน
ใครเผลอโดนเรียบร้อย
งานมาเมื่อไหร่นะคะ
2-3 มีนาคมครับที่
2-3มีนานี้ครับที่
2 วันเลย
ทรูไอคอนฮอลล์ครับ
ไอคอนสยามนะครับ
ใช่
มันใหญ่มากเลยนะสถานที่เรากังวลใจอะไรเปล่า
กังวลไหมจริงๆก็เอาเป็นตื่นเต้นดีกว่า
อืม ใช่เป็นตื่นเต้นว่าการจะได้แบบเจอทุกคนแบบเยอะขนาดนี้แล้ว2วันด้วยและถ้าอยากรู้ว่า2วันเนี่ยแตกต่างกันยังไงก็ต้องซื้อ2 ใบสิครับ
ตื่นเต้นมากกว่า ใช่ ใช่ มันจะแตกต่างไหม ซื้อบัตรครับ <laughs> ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย
แตกต่างกันแน่นอน
<laughs> ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อยากรู้ว่ามันเปลี่ยน blocking ยังไงมารอดูรอดูนะครับ
<laughs> หรือว่าจะมารอจับผิดเต้นผิด เออ
เพลงขึ้นเลย
เออ
โอเค ก็ฝากงานแฟนมีตของพวกเรานะครับ Pit Babe First Fan Meeting นะครับ Bangkok นะครับที่
ใช่แล้วหลังจากนี้ก็จะมี Pit Babe Asia Tour ครับ
ใช่ครับ 2-3 มีนาคมนี้นะครับที่ทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยามนะครับฝากพวกเราทั้งสองคนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ยังซื้อบัตรได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ ใครยังไม่มีบัตรไปตำกันได้ครับทุกคน
โอเค ไว้เจอกันนะครับ
ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย